สวัสดีครับ วันนี้ช่างเต้จะมารีวิว สร้อยตัวที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ วันนี้มี มาให้ชมนะครับ อันนี้เป็น3ห่วงนะครับ3ห่วงสีเขียวดำ อันนี้เป็นงานลูกค้าสั่งทำนะครับ ที่ผม ทำนะครับ ไม่มีหน้าร้านนะครับ ผมทำงานประจำแล้วก็รับออเดอร์มาทำที่ห้องนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ นี้3ห่วงนะครับ ลูกค้าสั่งมา30นิ้ว ความยาว30นิ้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็น3ห่วงเหมือนกันครับ แต่ว่า อันนี้เป็น4ห่วง แล้วก็จะเป็น ห้อยพระไอตรง3ห่วงนะครับ แล้วก็ต่อลงไปข้างล่างนะครับ นี่ลูกค้าสั่งมาแล้วก็มีห่วงข้างบน2ฝั่ง ตัวนี้จะเป็นแบบ คล้ายๆแบบนี้ครับ ต่อตรงมาเนี่ยครับ ห่วงข้างๆนะครับ องค์พระอย่างนี้ แล้วก็ต่อลงไปข้างล่างนะ อันนี้เป็นสร้อย อันนี้เป็นงานถักกรอบพระนะครับ ถักกรอบพระ แล้วก็เป็นตัวสร้อยนะครับ อันนี้มีมาให้ดู ไม่กี่เส้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งมา ผมทำ ไม่ได้ทำไว้นะครับ ทำตามออเดอร์นะครับ อันนี้เป็นสร้อยที่ผมห้อยเองนะ อันนี้มาให้ชมเฉยๆ แล้วก็เป็นตัวนี้28นิ้ว1ห่วงนะครับ เหลืองดำ ลูกค้าสั่งเหมือนกัน อันนี้ลูกค้าสั่ง2เส้น นี่จะส่งระยองนะครับ ลูกค้าโทรมาสั่ง ว่าเอา3ห่วง30นิ้ว1เส้น แล้วก็1ห่วง28นิ้ว1เส้น อันนี้28นิ้วความยาว ลูกค้าสั่งทำมาเหมือนกัน นี่เส้นนี้จะส่งชลบุรีนะครับ ส่งพรุ่งนี้ ลูกค้าสั่งทำมา ก็ถ้า โทรมาสั่งผมนะครับ ผมจะเลิกงานแล้วก็มานั่งทำตอนกลางคืน ถ้าเสร็จคืนนี้ก็พรุ่งนี้เช้าส่งให้นะครับ เพราะว่าผมทำงานประจำ ไม่ได้ถักเชือกขายโดยตรงนะครับ อันนี้ว่าง1เส้นนะครับ ลูกค้าสั่งทำ28นิ้ว ผมไปทำ26นิ้วนะครับ สนใจ โทรสอบถามมาได้ครับ ว่าง1เส้นนะนี่องเส้นนี้ ลูกค้าสั่ง28นิ้ว แต่ผมทำ26นิ้วมา อันนี้สวมหัวได้เลยนะครับ อันนี้26นิ้วนะครับ ใครที่ชอบแบบสั้นๆนะครับ อันนี้ก็ไม่สั้นเท่าไหร่ครับ26นิ้ว น่าจะพอดีตรงอกเลยครับ ถ้าห้อยพระไปแล้ว ก็วันนี้ มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาให้ชมใหม่นะครับ ว่ามีกี่แบบ ราคาก็โทรมาสอบถามได้ครับแล้วแต่ลายแล้วแต่ความยาวแล้วก็ กี่ห่วง กี่ชั้นนะครับงานถัก กอพระผมก็รับทำนะครับแต่ต้องเลี่ยมมาก่อนนะครับ เลี่ยมมาแล้วเลี่ยมแบบบอกช่างว่าเลี่ยมเก็บนะครับเลี่ยมแบบไม่ต้องมีหูข้างบนนะครับ เลี่ยมมาไม่ต้องใส่บอกเขาว่าไม่ต้องเอาแบบ มีหูห้อยนะครับ เอามา เดี๋ยวผมจะถักเป็นกรอบพระให้แล้วก็ผมจะทำเป็นฉัตร เป็นตรงห้อยนี้ให้นะครับ เพราะว่าถ้าทำมาผมก็ต้องตัดออกนะครับ แล้วก็ตะไบ แล้วก็ ถักล้อมให้นะครับถ้าจะเอามาเลี่ยมถ้าไปให้ช่างเลี่ยมก็บอกเขาไม่ต้องทำห่วงนะครับแล้วก็เขาจะลดราคาให้ด้วย ถ้าเลี่ยมก็ องค์ละแล้วแต่บางช่างนะครับ เลี่ยมพระ ถ้าไม่ใส่ห่วงตรงนี้เขาน่าจะลดให้ประมาณ20 บาท ผมเคยไปทำอยู่ไปเลี่ยมมาองค์นี้ผมไปเลี่ยมมา80 บาท ไม่ทำห่วงแล้วผมมันทำมาถัก สร้อยทับเชือก ทำเป็นห่วงนี้นะครับอันนี้เส้นนี้ผมใส่เองครับ ทำใช้เอง สวยๆก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มีรีวิวมาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ